ก่อนไปดูนี่เป็นคลิปนอกบ้านคลิปแรกของผมนะครับผมนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากพิมพ์คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกัน ผมท่านกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง Super Gamer วันนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟอยุธยาหรือว่า
การ
เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อย
ที่สอง
อัตคลิปเกม
พิเศษ
คือวันนี้ ผมก็มาแค่มาดูรถจักรไอน้ำครับแต่ก่อนหน้านั้นเรามาดูขบวนเจ็ดกันก่อนนะ เป็นไฟมาแต่ไกลครับผม ขบวนเจ็ด แดวูดีเซลรางกรุงเทพวัดเชียงใหม่ครับมาครับผมนะขบวนเจ็ด แดวูดีเซลราง มาครับผมนะ นำมาโดย นำมาโดย แดวูสองห้าสามแปดครับผม ขบวนเจ็ด มาแล้วครับตอนนี้ได้เวลาปล่อยขบวนรถ พิเศษดีเซลรางขบวนเจ็ดออกจากสถานีอยุธยา เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีครับ ไปแล้วนะครับผมนะ คันตาม เดวูสองห้าสามห้านะครับ นี่ครับ ไปแล้วครับผมขบวนเจ็ดขอให้เดินทางปลอดภัยครับ สถานีอยุธยาครับผมนะ ตอนนี้ สิบโมงสิบห้านะครับ มีฝนตกปล่อยๆ คนเยอะอยู่นะ ซึ่งก็รอรถจักรไอน้ำนะครับตอนนี้น่าจะออกจากบางปะอิน มาแล้วนะ รอกันต่อไปครับ ตอนนี้นะครับขบวนรถที่เราจะเข้าสู่สถานีอยุธยาอยู่สถานีที่สามเป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่อง ขบวนที่สองศูนย์สองต้นจากสถานีตะพานหินไปทางสถานีกรุงเทพครับผมนะ ก็จะเข้าในชานชาลาทางที่สามครับผม ในขณะเดียวกันขบวนรถจักรไอน้ำขบวนที่เก้าศูนย์หนึ่ง ต้นทางจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีอยุธยาก็กำลังจะเข้าสู่สถานีอยุธยาเช่นเดียวกันครับ เราไปดูกันครับว่าใครจะถึงก่อนระหว่างเก้าศูนย์หนึ่งกับสองศูนย์สอง ในขณะเดียวกันสองศูนย์สองก็จะมาเหมือนกันครับเสียงหวีดดังมาแต่ไกล โอเคได้ยินเสียงหวีดแล้วครับผมรถจักรไอ้น้ำ ทางฝั่งของสองศูนย์สองตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงนะ รถจักรไอ้น้ำใกล้เข้ามาแล้วครับ เสียงหวีดดังขึ้นเรื่อยๆมาแล้วครับ มาแล้วครับ
อยู่ในชานชาลาที่หนึ่งนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนด้วยครับอยู่ใกล้ชิดกับชานชาลาที่หนึ่งถึงด้านหน้าสถานีโปรดระมัดระวังอันตรายจากด้วยครับ
มาแล้วครับผมนำมาโดยแปซิฟิกแปดสองสี่ ตามด้วยแปซิฟิกแปดห้าศูนย์ ผ่านไปแล้วครับ
ขบวนที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งอาคารหน้าสถานีเป็นขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่เก้าศูนย์หนึ่ง
รถเอ่อจัดเฉพาะพิเศษแล้วก็ตู้แจเว็บ
ต้นทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงปลาย
ทางด้านของแปดสองสี่ครับโอ้โห ไอ้น้ำพุ่งออกมาเยอะมาก ผมโชคดีที่บ้านอยู่อยุธยาพอดีครับผม โอ้ควันโพยขึ้นครับผม ทางด้านคุณโทรที่สาม จากไอ้น้ำจะเคลื่อนตัวไปทำการจับขบวนรถนะครับมาแล้วก็กลับไปต่อด้านท้ายนะ เพื่อเตรียมตัวกลับกรุงเทพมหานคร แปดสองสี่ครับ เสียงหวีด บรรยากาศแบบนี้ ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ กลิ่นไอ้น้ำลอยมาถึงนี่เลยครับผม เปิดตัวมาแล้วครับ ตอนนี้ โอ้โหเสียงหวีดอย่างดัง สวัสดีครับ ขอรอ แปดสองสี่ แปดห้าศูนย์ ออกจากสถานีอยุธยาครับ ไป กับขบวนรถ ส่วนหลังคาวัดตรงนั้นเป็นวัดธรรมนิยมนะครับ นะครับ อันนี้ตู้บจพป ตู้จัดเฉพาะพิเศษนะครับ ปรับอากาศแล้วก็ จี แอล เอฟ โอเคครับ โหจากที่วิ่งผ่านเราเป็น เป็นรถตรวจรางครับผมนะ รถตรวจรางครับ ไม่ทราบว่ามาเป็นรถพอประคองในวันนี้หรือเปล่า ผ่านไปครับ รถพอประคอง รถตรวจราง ตทสอง อี เอ็ม หนึ่งสองศูนย์เอ็ด รถพอประคอง เดี๋ยวมาดูว่าพอประคองรอบนี้ พอประคองวันนี้ใช้หัวจักรอะไรนะ ถ้าให้เดาเจ้าเก่าเจ้าเดิมแน่นอน ให้ผมเดา มันคือ จี อี จี เค สี่ศูนย์สี่ศูนย์เจ้าเก่าเจ้าเดิม
โปรดทราบอีกสักครู่ในชานชาลาที่สองทางกลางนะครับ จะมีรถผ่านหน้าสถานีนะครับอีกสักครู่ในชานชาลาที่สองทางกลางจะมีรถ ผ่านหน้าสถานีครับ จะเดินตัดหน้ารถอย่างกระชั้นชิดนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากรถในชานชาลาที่สองทางกลางด้วยครับ
จี เค จริงด้วย รถพ่อประคอง เข้ามา อ่ะเข้ามาทางชานชาลาที่สาม เฉยเลยนะ อ่ะครับ จี เค หมายเลขอะไร ให้ความรู้นิดนึงนะ จี เค เป็นหัวจักรที่นำเข้าจาก บริษัท General Electric ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ โอเคครับ มาแล้วครับผมนะ จี เค สี่ศูนย์หนึ่งสาม รถพ่อประคอง จี เค รถพ่อประคอง มาแล้วครับผม ตอนนี้ ผ่านไปครับ หัวจักร จี อี เค รถจักรน้ำถอยหลังมาแล้วนะ ถอยตู้มาครับ ถอยตู้มา
โปรดระมัดระวังอันตรายจากรถในชานชาลาที่หนึ่งด้วยครับ
ฝั่งนี้ จี เค ครับ จี เค รถพอประคองมาทางชายชาลาทางที่หนึ่ง แล้วก็รถจักรน้ำอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับ หัวรถจักร จี อี เค ผ่านชานชาลาทางที่หนึ่งไป โอ้ย เร่งเครื่องครับ มา ทำการไปต่อรถจักรไอน้ำบริเวณนั้นนะ ทำการพุ่งเข้าไปต่อรถจักรไอ้น้ำครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ เคลื่อนขบวนมาครับผม จี เค สี่ศูนย์หนึ่งสาม กับ เคลื่อนตัวเอาอ่าตู้บชสคันนี้ไป หน้าขบวน ส่วนรถจักรไอน้ำยังจอดอยู่ตรงนี้อยู่นะ เคถอยมาครับทำการทำสับเปลี่ยน โว้ย จี เค คันนี้สีสดมากนะครับผมนะผมบอกเลย เราสับเปลี่ยนมาใน อ่ารางเนี้ย วิ่งผ่านมาแล้วครับ รถจักรไอน้ำยัง ไม่ไปไหนนะ จี เค สี่ศูนย์หนึ่งสาม ตอนนี้ จี เค วิ่งเข้าชานสองนะครับ ครับ เคลื่อนขบวนมา
โปรดทราบอีกสักครู่ในชานชาลาที่หนึ่งติดอาคารหน้าสถานีจะมีหัวรถจักรไอน้ำวิ่งผ่านนะครับ
ท่ามกลางสายฝน ฝนเริ่มตกแล้วนะตอนนี้
อีกสักครู่ในชานชาลาที่หนึ่งติดอาคารหน้าสถานีจะมีหัวรถจักรไอน้ำผ่านหน้าสถานีครับ ผู้โดยสารที่ถ่ายรูปนะครับกรุณาโปรดระมัดระวังอันตรายจากหัวรถจักรไอน้ำในชานชาลาที่หนึ่งด้วยครับ
โอเคครับ มาแล้ว จี อี เค ผ่านมาแล้วครับ
หน้าสถานีและชานชาลาที่สามนะครับจะมีขบวนรถทำสับเปลี่ยนนะครับผู้โดยสารจะเดินข้ามผ่านไปมาในระหว่างที่ขบวนรถทั้งสองขบวนผ่านหน้าสถานีนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากรถ ผ่านหน้าสถานีและชานชาลาที่สามนะครับรถออกด้านนอกอาคารสถานีครับ
จีเค สี่ศูนย์หนึ่งสามผ่านไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ในชานชาลาที่หนึ่งจะเป็นขบวนรถจากไอน้ำนะครับจะเคลื่อนตัวผ่านหน้าสถานีจากด้านท่าไปทางด้านเหนือนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากรถด้วยครับ
ท่ามกลางสายฝน ของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมลมแรงเลยนะ
ส่วนทางต้นชานชาลาที่สามด้านนอกอาคารสถานีนะครับจะมีขบวนรถผ่านหน้าสถานีในชานชาลาที่สามนะครับจะเดินข้ามผ่านไปมาในระหว่างที่ขบวนรถจะผ่านหน้าสถานีนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากรถด้วยครับ
มาฝั่งนี้รถขบคองแล้วก็รถจักรไอ้น้ำ รถจักรไอ้น้ำครับ ตอนนี้จะเคลื่อนตัว
หวานใหญ่เลยเนี่ย
ขบวนรถจักรไอ้น้ำ
มาแล้วเขาขยับมานี่แล้วแม่บอก
หนูก็บอกแล้วอ่ะ
เออ
แม่แม่ไม่เชื่อหนู
นี่
ใครบอกกันแน่
หนู
นี่
หนูหนูบอก
จริงเหรอ
ตอนนี้ครับ ขบวนรถจักรไอ้น้ำ
นั่งแล้วอันธพาลใหญ่นั่งแล้ว
มาแล้ว เปิดตัวเข้ามาครับ
แม่บอกให้นั่ง
รอดูก่อน แต่พอเสร็จเขาก็จะจุดเครื่องนี้แทนใช่ไหม จุดเครื่องนู้นป่ะ อ่า เครื่องนี้ เครื่องนี้ ประสานเครื่องนี้ไงไปติดเครื่องนี้
นี่ แปดห้าศูนย์ครับ นำมา
ไม่ไงวะพี่แน็กพี่แน็กโผล่มาน่ะพี่แน็ก พี่แน็กของเขาอะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะ
ไปถ่ายรูปมาหลัง
โอเค จอดครับ
ทำไมอ่ะ เวลาอย่างนั้นที่ชอบไม่มีโซเชียล
เรียบร้อย
เออไปเร็วๆรีบไปยืนดิเร็วๆคนไม่มี
ก่อนจบคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมนะสำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปนอกบ้านคลิปแรกของผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย